สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม cookie run ovenbreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ก็เข้าสู่ Random Set นะครับ วันนี้วัน จันทร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ อ่ะเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมาสุ่มเซตวิ่งกันนะครับ ในวันนี้เนาะอ่ะโอเคมาสุ่มกัน 1 2 3อ่ะได้แล้วนะครับ ที่สุ่มได้จะเป็น คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับสำหรับผัดแรก แล้วก็ผัดที่2เป็นรสหมาล่านะครับ แล้วก็เพชรเป็น นกน้ำแข็งหวานเจี๊ยบนะครับ เป็นเพชรของ ตัว บูสลัดนะครับ แล้วก็สมบัติที่สุ่มได้ก็จะมีพุเหรียญ ขนมช็อกโก้นะครับ จุ่มนมแล้วก็ หนังสติ๊กถั่วลันเตานะครับอ่ะประมาณนี้นะที่สุ่มได้ทั้งหมด อ่ะพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ อ่ะโอเค bonus time ครับ โอเค ไม่ถึงขวดเลือดนะฮะ อ่ะ มาต่อ part ที่2คุกกี้รสหม่าล่า น่าจะไม่ถึงขวดเลือดนะ อ่ะโอเคไม่ถึงนะ อ่ะจบไปที่เรียบร้อย 405 ล้านนะครับสำหรับ แรนดอมเซตนะครับใน part นี้เนาะโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็ในวันพรุ่งนี้ ผมจะลงคลิปอะไรนั้นนะครับก็รอติดตามชม ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันอังคารเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ